S หนึ่งห้าสอง JOB สี่ ค่ะ นางสาวสายสิน สายสิม รหัส ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามห้า นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง พี แอล ซี นะคะ Product Life Cycle นะคะ วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้สินค้าที่เราจะเลือกก็คือโทรศัพท์ BlackBerry นะคะ ค่ะ อย่างแรก Introduction นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงแนะนำสินค้า เป็นช่วงแรกของการตลาดเพื่อการขยายสินค้านะคะ ช่วงนี้สินค้าจะยังไม่เป็นที่รู้จักของลูกค้า จึงจำเป็นที่ต้องทำการตลาดเพื่อแนะนำสินค้าสู่ตลาดด้วยวิธีการต่างๆนะคะ เช่นทางการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์นะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าการแนะนำสินค้าใหม่โตช้าโฆษณามากนะคะในช่วงแรก และ BlackBerry นะคะในช่วงแรกยังไม่เป็นที่ติดตลาดมากนัก ก็จะโฆษณาโดยการนำเข้ามาไทยโดยบริษัท จี เอส เอ็ม นะคะในช่วง สองพันแปด นะคะ โดยบริษัท จี เอส เอ็ม นำเข้ามาแล้วก็มีการนำมาผ่อนชำระนะคะ แล้วก็มีการโฆษณาให้มากขึ้น เพราะตอนนั้นช่วงนั้น BlackBerry ยังไม่เป็นที่สนใจหรือเป็นที่รู้จักมากนักนะคะ ช่วงที่สอง Grow นะคะ เป็นช่วงเจริญเติบโต เป็นช่วงที่สองหลังจากการ ได้ทำการตลาดไปแล้วนะคะ ลูกค้าจะเริ่มรู้จักสินค้ามากขึ้น และได้มีการทดลองใช้ยอดขายตรงนี้นะคะ ในช่วงนี้จะเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อเทียบกับช่วงแรกแล้วยังคงมีการค่าใช้จ่ายในการโฆษณายังสูงอยู่ เพราะว่าต้องทำให้ติดตลาดต่อไปแล้วก็เป็นต่อเนื่องนะคะ ค่ะสำหรับพูดง่ายๆก็คือยอดขายกำไรเติบโตมีคู่แข่งมาก สร้างความแตกต่างโฆษณาสร้างความภักดีนะคะ ช่วงที่สองของ BlackBerry ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ ทุกคนเริ่มรู้จักและเริ่มใช้กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็การตลาดจะเริ่มประโคมมากขึ้นทั้งทางอินเทอร์เน็ต ทางวิทยุหรือว่าทางโทรทัศน์นะคะ ต่างๆมากมายนะคะ ตรงนี้จะเริ่มมีโปรโมชั่นอะไรมากขึ้นให้ ประชาชนหรือว่าให้ผู้ที่ใช้ BlackBerry อะค่ะ ได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะ ช่วงที่สาม Maturity นะคะ เป็นช่วงที่เติบโตเต็มที่และช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อิ่มตัวนะคะ หลังจากที่ลูกค้าได้ทดลองใช้แล้วพอใจในสินค้าแล้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยอดขายต่อเนื่องจะไม่มีขึ้นสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงนะคะ ในขณะเดียวกันจะเป็นช่วงที่ประชาสัมพันธ์ก็จะลดลงนะคะ เนื่องจากสินค้าเป็นที่รู้จักกันดีแล้ว ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สร้างกำไรมากนะคะ เพราะว่าการโฆษณาของเราลดลงแล้วค่ะ ช่วงที่สามตรงนี้สำหรับ BlackBerry นะคะ จะเป็นช่วงที่พัฒนาสินค้ามากขึ้นเรื่อยๆ มีรุ่นแรกโบเก้าพัน ก็มี Curve ออกมาอีก แปดเก้า นะคะ แล้วก็เป็น Curve แปดห้าสองศูนย์ จนถึงตอนนี้เป็นโบเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ คือช่วงที่สามจะเป็นช่วงที่พัฒนารุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เรียกกันง่ายๆคือว่ายอดขายช้า ค่าใช้จ่ายเพิ่ม ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ สำหรับช่วงช่วงที่สี่นะคะ Decline นะคะ เป็นช่วงที่ตกต่ำ เป็นช่วงที่สี่ในวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อสินค้าติดตลาดเป็นที่ต้องการของลูกค้าแล้ว ย่อมจะมีคู่แข่งเข้ามาทำตลาดสินค้าในตัวเดียวกันและแบบเดียวกันนะคะ สินค้า ลูกค้าไม่มีความจงรักภักดีต่อตราสินค้าก็จะไปทดลองสินค้าใหม่ๆ และอาจมีบางส่วนเลิกใช้สินค้าเดิมไปเลยนะคะทำให้ยอดขายตกลงเรื่อยๆ ลูกค้าใหม่ก็แทบจะไม่มีเนื่องจากการทำการทำตลาดของเราลดลงช่องทาง และช่วงที่สามทำให้ไม่ได้ยอดขายจากกลุ่มลูกค้าใหม่ในขณะที่ยอดขายยอดขายจากกลุ่มลูกค้าเก่าก็ลดลงทำให้ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่สินค้าตกต่ำแล้วก็ ค่อยๆหายไปจากในตลาดที่สุดนะคะ พูดง่ายๆคือยอดขายกำไรลดลงขาดทุนแล้วในที่สุดก็คือต้องเลิกกิจการไปนะคะ เหมือนแบล็คเบอร์รี่ในช่วงนี้นะคะ คนติดตลาดมากขึ้น แต่ว่ายอดขายก็คงที่ปกติ เพราะว่าช่วงนี้ ไอโฟน สี่ กำลังเริ่มเข้ามากำลังเริ่มโฆษณาเข้ามาคือในธุรกิจตัวเดียวกันก็คือเป็นโทรศัพท์เหมือนกันนะคะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ